37 มันทารวะปุพิยวรรค หมวดด้วยพระมันทารวะปุพิยะเป็นต้น 1. มันทารวะปุพิยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมันทารวะปุพิยะเถระ พระมันทารวะปุพิยะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 1. ข้าพเจ้าแปลงร่างเป็นมนุษย์ชื่อมงคล จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังมนุษยโลกนี้ ถือดอกมณฑารพ 2. มากั้นไว้เหนือพระเศียรของพระพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ ข้าพเจ้ากั้นอยู่ตลอด7 วันแล้ว จึงกลับมายังเทวโลกอีก 3. ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้บูชาพระพุทธเจ้าไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 4. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระมันทารวะปุพิยเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ มันทารวะปุพิยเถราประธานที่ 1 จบ.